สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้เนี่ยผมอยากจะขอนำเสนอตัวปั๊มอัดฉีดนะครับเรามีรุ่นใหม่มาทั้งหมด สี่ รุ่นนะฮะมีตั้งแต่ Economy แล้วก็สำหรับโรงงานใช้มีทั้งไฟ สอง สายและ สาม สายนะครับผมทั้ง สี่ รุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสเปคคร่าวๆของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันที่ตัวเล็กก่อนนะครับตัวเล็กเนี่ยขนาดอยู่ที่ประมาณ สาม แรงม้านะครับไฟ สอง สายเสียบปลั๊กไฟบ้านก็ใช้งานได้เลย ข้อดีของตัวนี้คือเรามีโลนะครับเก็บสายสายอัดฉีดตัวนี้สายอัดฉีดตัวนี้เนี่ยเราก็เป็นสายไฮดรอลิกอย่างดีเลยนะครับนะฮะความยาวของตัวสายไฮดรอลิกเนี่ยอยู่ที่ขนาด สิบ เมตร แล้วเราจะมีหัว nozzle ให้ทั้งหมด สี่ หัวปืนตัวนี้นะครับเป็นระบบนี่ต่อข้อต่อสวมเร็วนะครับผม อ่าเนี่ยฮะแล้วก็เป็นกลไกปืนตัวนี้เป็นระบบปืนสั้นนะฮะข้อดีคือใช้งานพกพาได้สะดวกมากเลยนะครับผมนะฮะ ส่วนต่อไปตัวที่สองเนี่ยเป็นขนาด สาม แรงม้าเท่ากันนะครับ มีโลสายไฮดรอลิกสายอัดฉีดเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งคือตัวสายน้ำดูดนะครับ นี่เรามีให้อยู่ที่ สอง เมตรนะครับผมนะฮะ พร้อมกับตัวฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนไฮไลท์คือตัวที่ สาม ตัวที่ สาม ตัวนี้ตัวฟิลเตอร์เขาจะทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ นี่นะฮะอ่ามีโลเก็บสายอัดฉีดไฮดรอลิกอยู่แล้วนะครับ ข้อดีคือตัวนี้เราสามารถเข้ามาดูได้ว่าเป็นระบบ automatic กับระบบ manual นะครับ ถ้าเกิด automatic เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ยิงน้ำออก เครื่องก็จะหยุดทำงาน แต่ถ้าเกิดเป็นระบบ manual เครื่องมันจะทำงานตลอดเวลา แล้วตัวนี้เราจะมีระบบ test ด้วยนะครับว่ามันมีรอยรั่วตรงไหนหรือเปล่านะครับ หรือไม่ก็มีว่าดูว่าไฟตกไฟเกินไหม หรือว่า current protection leaking protection เนี่ยครับ แล้วก็ ถึงเวลาได้เปลี่ยนน้ำมันไหม พวกนี้มันจะโชว์ไฟขึ้นมานะครับ ดีมากๆเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นระบบไฟ สาม สายนะครับ three phase เหมาะสำหรับพวกตามโรงงานอุตสาหกรรมนะครับผมนะฮะอ่ะเรามาลองอัดฉีดกันดูได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตัวปั๊มอัดฉีดขนาด สาม กิโลวัตต์นะครับ หัวจริงๆแล้วเนี่ยเรามีให้ทั้งหมด สี่ หัวนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีมากดเป็นตัว auto นะครับ นี่ auto อ่ามันจะขึ้นสีเขียวให้เรานะฮะอ่าแล้วเดี๋ยวเราลองมาฉีดกันดูนะครับ การทำ auto เนี่ยฉีดอย่างแรกเรากดอันแรกก่อนนะ นี่ อ่ามันก็เดินเครื่องเดินเครื่องแล้วก็กดฉีดได้เลย แรงมากเลยนะครับ นี่ พอเราหยุดการใช้งานเนี่ยตัวมอเตอร์ตัวนี้ก็จะหยุดไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น manual เนี่ยมอเตอร์ก็จะทำงานตลอดเวลา เราก็สามารถฉีดได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเป็น auto เนี่ยเราก็กดครั้งหนึ่งก่อน ให้มันทำงานก่อนนะฮะ มาดูหัวตัวอื่นนะครับ ตรงนี้แรงมากเลยนะเนี่ย